ผักก่อน
เส้นข้าวปุ้นเหนียวดีค่ะ
เล็กหน่อยว่าเบียร์บ่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มื้อสวย ฝนเอียงลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กมา เอาเด็กน้อยนอน รอเด็กน้อยนอน ป้อนข้าวป้อนหยัง รอเด็กน้อยนอนก็เลยมากินข้าวปุ้น ป้อนข้าวมันไก่เด็กน้อย เด็กน้อยว่า <laughs> หนูเบื่อแล้วซั่น <laughs> หนูเบื่อแล้วซั่น เนเน่กับวันใหม่นอนหลับ เนเน่หัวตะหลับ วันใหม่นอนหลับตะโดนแล้ว มาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มื้อสวยบ่ได้เฮ็ดดอก มื้อแลงพุ้นละจั่งสิเฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ะ มาจ้ะพ่อ
ปลา
เป็นจั่งใด เผ็ดบ่
เผ็ด สวัสดีด้วยจ้าทุกคน
มาค่ะ มาค่ะ
มาเชิญรับประทานขนมจีนค่ะ แต่ว่าคนอีสานบ้านเฮามักขนมจีนเด้อค่ะ
คนไทยก็มักคือกันละเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนไทยเพิ่นก็กินน้ำยากะทิ โอ้ย ฝนอีหยังปอกแป๊กมาแต่หน่อย ฮ้องมาแต่ไกลๆ พุ้นละ ฝนตกซั่น
เก็บไส้กรอกค่ะ น้ำยาตีนไก่ค่ะ อันนี้น้ำยากะทิหรือน้ำยา
น้ำยากะทิ
เอ๊ะ ข้อยนึกว่าน้ำยา
ปลาบ่
ข้อยบ่ฮู้เด้ แต่ว่าข้อยมักซื้อร้านลาวพี่น้อง ข้อยกลับมาจากไปเบิ่งเขาเจ้าหว่านแห
ได้ปลาอยู่ มีปลาอยู่
มีแหละเนาะ ได้คนละหลายโลอยู่เด้
เซาหว่านแล้วบ่
ก็หว่านอยู่นั่นละ มาจ้ะ มากินนำกันจ้าทุกคน ข้อยแสบท้องข้อย
ปลาดุก
ข้อยเป็นกรดไหลย้อนแต่มื้อคืนพุ้นละ แต่มื้อวานพุ้นละ เอาไปอีกบ่นี่น้ำยา
บ่จ้ะ
เอา บ่เอาก็เอาโลด นี่มา
บอกว่าบ่ยังเทให้อยู่
โอ้ย
ให้ก็กินโลดติ อย่าเลี้ยงมากติ อยู่นำเด็กน้อย
เจาะมึงลูกก่อน
พากันสอแม่นั่นสอแม่นี่
บ่ได้เด้อพี่น้อง หาคนมาลัก
เพิ่นบ่เอิ้นแม่เด้เพิ่นเอิ้นคุณครู <laughs> พาเพิ่นเล่น นอนหลับอยู่ลักอุ้มไปก็ตาย
เปิดประตูหน้าบ้านได้ มันเอา
รับลม
ให้ลมมัน
ลมมันผ่าน
คนหายหาเห็นแล้วบ่
จักแล้ว
บ่ทันเห็นดอก
คนบ้านปาจีหาย หายไปไส
หายจักมื้อแล้ว 3 มื้อแล้ว
ยังหาไสก็บ่พ้อ ภาวนาให้พ้อเร็วๆ ให้เข้าใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นก็ซอยแจ้งข่าวเล่าเรื่องครอบครัวเพิ่น
ในเพจเสรภูมิอะ
ในเพจเสรภูมิเพิ่นก็ประกาศหา เพจร้อยเอ็ดก็ประกาศหา
เตี้ย เพจร้อยเอ็ดตามหาบ่ ผู้ใดพบเตี้ย
3 มื้อแล้ว จักไปเป็นตายร้ายดีจั่งใด บ่โทรไปก็บ่ติด ติดต่อบ่ได้
เครื่องติดอยู่บ่
บ่ฮู้แม่บ่ได้ข่าวได้ถามข่าวถามหยังเฮา ตื่นบ่
มา นอนแกขี้ดังอยู่
ไม่ตื่นบ่
เมีย งัวเงี้ยไหม หายความขับรถบ่
รถก็หาย
เอา รถก็หายบ่
ขี่รถไปก็หายเลย
ขี่รถไปเนาะ รถก็ไปน้ำข้นนี่แหละ
เพิ่นประกาศหาย
ถ้าผู้ใดพบเห็นกะ มันไม่รูปเพิ่นเนาะ ประกาศซอยเพิ่นเนาะตามหา จากพี่น้องเป็นห่วง
บ่อย่างหน่อยๆก็ติดต่อมาแหน่แม่นบ่ล่ะ ลูกผัวเพิ่นเป็นห่วง บ่ว่าแต่ลูกผัวแหละไทบ้านก็เป็นห่วง
แล้วเจ้านำหาเหมือนบ้าน แจ้งตำรวจก็แจ้งแล้ว ลงเพจร้อยเอ็ดกับเพจ เสลภูมิคนหาย
หายวันที่ 22 บ่าย 2
ถ้าจะได้มึงคลิปข่อยก็กลับมาบ้านเด้อเจ้เอ้ย
ลูกผัวเป็นห่วงบ่ว่าแต่ลูกผัวแล้วหมู่ข่อยก็ห่วงคือกัน
ชาวบ้านชาวซองพี่น้อง
ถึงสิบ่ได้สนิทก็ เป็นเพื่อนร่วมหมู่บ้านก็ เป็นห่วงคือเก่า
ผู้ใหญ่เด้อบ่แม่นเด็กน้อย
เป็นพี่เจ้าอีกบ่
เอาเป็นพี่ข่อยปีนึง
อืม
หายพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เวฟ
คัน ได้เบิ่งคลิปอะติดต่อมาหาพี่หาน้องหาลูกหาผัว แล้วก็โตติดกันกับ บ่ค่อยได้ ติดกันกับผัวตลอดเนาะ เย็บผ้าเย็บหยังอยู่นำกันตลอดเนาะ บ่ได้ไปบ่ค่อยได้ บัดเราสิหายเราก็หายไปโลด
เขาเจ้าย่านผีเสียงเลยอยู่
คนดีๆที่หายไปไสแม่นบ่
ลูกผัวก็บ่ได้ผิดกันไหม
ผัวก็นำหาเมีย ผู้ใดพบเห็นเราก็ บอกเราขึ้นมาบ้านแหน่เราผู้อ้วนๆใหญ่ๆ 3 มื้อแล้ว
มื้อบุญไปขี่รถไป
เฮาไปส่งเนเน่เฮายังสวนนำเราอยู่เรายังยิ้มให้เฮาอยู่
ก็จูงกล้วยกำลังสิไล่กล้วยเขาคอกได้มื้อนั้นนะ หรือมื้อหลังมา
ยามมื้อเช้าน่ะเฮาไปส่งเนเน่แล้วสวนเฮาเข้าตลาดน่ะจำได้บ่ ไปอยู่ไสแล้ว
หรือเราไปกรุงเทพ
จัก
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกรุงเทพพุ่นนะ
ปาด
บ้านพี่น้องก็ไปหาหมดแล้วบ่
แต่ตอนนั้นคือบ่บอกลูกบอกผัวซั่น
ก็เราเสียผ้าไปนำบ่หรือจั่งใด ไปชุดเดียวเลย
ชุดคาคิง มื้อแลงเฮ็ดเมนูหยังสู่พี่น้องกินน้อ
แซ่บเลย
แซ่บ บ่แซ่บเสยเหรอ แซ่บอีหลี
ปุ่น ซื้อซ้ำนี้พอดีกิน ได้กินสองคน
แม่ ปลาดุกแซ่บๆ พี่น้อง ไป นั่งมือลอยหยังบุ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า